อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูไฟปลูกต้นไม้กันนะฮะตัวนี้ เป็นไฟปลูกต้นไม้ สี่บวกหนึ่งฮะตัวนี้มีขนาด อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ครับ ใช้เร่งให้ต้นไม้เจริญเติบโตครับ เดี๋ยวเราเป็นตัวนี้เป็นแบบไฟบ้านฮะ ไฟบ้าน เป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ครับขั้วเกลียวนะครับผม ใบพัดครับสามารถปรับได้ หลายหลายระดับครับ ปรับด้านหน้าครับ ตัวนี้ครับพกพาสะดวกง่ายฮะ เดี๋ยวเรามาดูแสงไฟกันนะครับ แสงไฟแบบพิเศษครับใช้ปลูกต้นไม้ ท่านไหน ที่สนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ